คุณทำแบบนี้ได้ไงอาจารย์เพชร คุณเป็นถึงคนได้รับตำแหน่งอาจารย์ดีเด่นห้าปีซ้อน นี่ลูกศิษย์คุณนะ ผมไล่คุณออก
เออผอครับผอใจเย็นก่อนครับคือผมไม่ทำอะไรแบบนั้นเลยนะครับอีกอย่างผมเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงมีข่าวลือแปลกๆแบบนี้ออกมา
ดิฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะผอ.เพราะว่าวันนั้นเนี่ย ดิฉันก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน อาจารย์เพชร ไม่ได้ทำอะไรหนูนิ่มเลยค่ะ สอนพิเศษตามปกติ ดิฉันเป็นภรรยาของอาจารย์เพชร คงไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นในบ้านแน่นอนผอ.ลองทบทวนดูดีๆนะคะ หนูนิ่มจ๊ะ หนูทำแบบนี้ หนูต้องการอะไรเหรอจ๊ะ
ต้องขอโทษอาจารย์ทั้งสองคนด้วยนะคะ
ลูกทำไมลูกถึงต้องทำแบบนี้ฮะ ดูสิคนอื่นเขาเดือดร้อนหมดแล้วเนี่ย กลับบ้านนะแกโดนดีแน่
หนูไม่ได้โกหกนะแม่ แม่ต้องเชื่อหนูนะ สิน คนที่เคยเรียนพิเศษกับอาจารย์เพชรก็โดนแบบนี้เหมือนกันผอ.คะผอ.ต้องเชื่อหนูนะคะ
หนู ไม่เคยโดนอาจารย์เพชร
สิน ทำไมเธอพูดแบบนี้อ่ะเธอจะโกหกไว้ทำไมทำไมไม่บอกความจริงไปอ่ะแกจะโกหกทำไมสิ
พอได้แล้วนิ่ม แกเลิกบังคับฉันได้ปะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว หนูขอตัวก่อนนะคะ
สิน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  นี่ พอได้แล้วยังไอไม่พอแล้วไง ไปกลับบ้าน เออเออขอโทษนะคะอาจารย์ขอโทษนะคะผอ.ไป แม่แม่หนูไม่กลับแม่